สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกแล้วกับคุณครูกุ้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยบูรณาการกับวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นำเสนอตอนงานบ้าน เดี๋ยวเราไปพบกับพี่แว่นกันก่อน ไปดูกันเลยค่ะ
นักเรียนครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายและประโยชน์ของงานบ้านกันก่อนนะครับ งานบ้านหมายถึงการทำงานที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งงานที่อำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้แก่สมาชิกในครอบครัวครับ งานบ้านทั่วไปแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ ๆ ดังนี้ครับ 1. งานดูแลรักษาบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน เช่น งานปัดกวาดเช็ดถูบ้าน การเช็ดทำความสะอาดกระจก การเทขยะ การทำสวน การรดน้ำต้นไม้ การกวาดใบไม้ที่ตกหล่นในบริเวณบ้าน การทำความสะอาดทางระบายน้ำ การตัดหญ้าในสนาม การจัดเก็บของเล่นของใช้ การทำความสะอาดชุดรับแขก การจัดเก็บเครื่อง การทำความสะอาดและบ้าน เป็นต้นครับ 2. งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว เช่น การกรอกน้ำดื่มใส่ขวด การประกอบอาหารและเครื่องดื่ม การจัดโต๊ะรับประทานอาหาร การเสิร์ฟน้ำและอาหาร การล้างถ้วยจาน การซักผ้า รีดผ้า เป็นต้นครับ นักเรียนครับ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของนักเรียนและสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาบ้านให้น่าอยู่ ด้วยการทำงานบ้านตามกำลังและความสามารถของแต่ละคนนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มะลิจอมแก่นตอน แม่บ้านคนใหม่
มะลิเห็นแม่ไหมลูกคุณแม่ไปไหน
คุณแม่บอกว่าจะไปตัดกิ่งมะม่วงค่ะ
ตัดกิ่งมะม่วง แล้วทำไมคุณแม่ไม่บอกพ่อล่ะไปปีนต้นไม้ตัดกิ่งแบบนี้พ่อตัดให้ก็ได้
แม่นี่ซนเนาะ
<laughs> เขาไม่เรียกว่าซนจ้ะแม่น่ะชอบทำอะไรด้วยตัวเองเอ๊ะหรือว่าซนอย่างนี้ก็รู้แล้วว่ามะลิซนเหมือนใคร
<laughs>
แม่ โอ้โห เป็นยังไงบ้างอะลูกถึงกับขั้นเข้าเฝือกเลยเหรอเนี่ย
ค่ะ กิ่งมะม่วงที่เหยียบมันหักนะคะ ดีนะคะที่ไม่สูงมาก
ต้องเข้าเฝือกประมาณ2 เดือนครับ ส่วนแขนก็เคล็ดนิดหน่อย สัปดาห์หน้าไปหาหมออีกครั้งครับ
คุณแม่คะ คราวหลังอย่าซนนะคะมะลิสงสารคุณแม่ค่ะ
ไม่ซนแล้วจ้า
แม่เดินไม่ได้แบบนี้ ต่อจากนี้มะลิต้องช่วยทำงานบ้านแทนแม่นะจ๊ะ
ได้ค่ะ คุณพ่อสอนมะลินะคะ
ได้เลย
มะลิตื่นได้แล้วลูก วันนี้วันอาทิตย์ช่วยพ่อซักผ้านะคะ
ค่ะคุณแม่
มะลิเก็บที่นอนก่อนค่ะ
ค่ะ คุณพ่อคะทำไมรองเท้ามะลิอยู่ในน้ำล่ะคะ
แม่เขาแช่ไว้เมื่อวานว่าจะซัก แต่ก็เจ็บก่อนมะลิซักรองเท้าตัวเองนะจ๊ะ
ซักยังไงคะ
ใช้แปรงซักผ้าขัดให้สิ่งสกปรกออกไปให้หมดก่อนจ้ะ ส่วนด้านในรองเท้าก็ใช้แปรงสีฟันอันเก่า แปรงเข้าไปให้ทั่ว
ให้มะลิทำให้มะลิทำเสร็จแล้วมะลิไปดูการ์ตูนนะคะคุณพ่อ
เดี๋ยวสิ ยังไม่ได้กวาดบ้านเลย เอาขยะไปทิ้งที่ถังหน้าบ้านด้วยนะลูก
ทิ้งเสร็จแล้วมะลิไปดูการ์ตูนนะคะ
ถูบ้านก่อนค่ะลูก จับไม้ถูพื้นเขย่าเขย่ายกขึ้นยกลงในถังน้ำ10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดีมาก ไปถูบ้านกัน
คุณพ่อคะ เสร็จแล้วค่ะ ดูการ์ตูนได้หรือยังคะ
ขัดห้องน้ำก่อนลูก ขัดห้องข้างล่างกับข้างบนทั้งสองห้องเลยนะ
โอ้ย
ขัดให้สะอาดเลยนะ
หอมสะอาด ดมได้เลยค่ะคุณพ่อมะลิใช้น้ำยาหอมหอมของแม่ขัดด้วยค่ะ
ถ้าเราขัดบ่อยๆ ขัดทุกวันไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรหรอกลูก เพราะสิ่งสกปรกจะหลุดออกง่าย ถ้านานๆขัดทีจะขัดยากจ้ะ เพราะสิ่งสกปรกจะติดแน่น
ขัดห้องน้ำเสร็จแล้วมะลิดูการ์ตูนได้หรือยังคะ
ต้องช่วยคุณย่าเตรียมอาหารกลางวัน กินอาหารกลางวันเสร็จก็ต้องล้างจาน และออกไปซื้อของกับพ่อ แล้วก็กลับมาบ้าน ก็เก็บผ้า พับผ้า เตรียมอาหารเย็น กินอาหารเย็น ล้างจาน เก็บบ้าน เสร็จทั้งหมด แล้วก็มีเวลาดูการ์ตูนได้จ้ะ
โห อดดูแน่เลยอะ
ทำงานบ้านแค่วันเดียวเอง หมดแรงเลยเหรอมะลิ
เด็กๆรู้ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ของเราทำงานอะไรกันบ้างคะ
พ่อผมทำงานที่เดียวกับแม่ ผมเคยไปที่ทำงานพ่อแม่เป็นตึกใหญ่ๆ มีโต๊ะเยอะๆ มีคอมพิวเตอร์ทุกโต๊ะเลยครับ บ้านหนูเป็นร้านขายยาค่ะ พ่อผมสร้างบ้านให้คนอื่น ส่วนแม่เป็นแม่บ้านไม่ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆครับ เป็นแม่บ้านไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะ
ใจเย็นๆค่ะมะลิ ทำไมต้องโกรธซันด้วยคะ
ก็เป็นแม่บ้านเหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้อยู่เฉยๆเหมือนที่ซันบอก
จ้ะจ้ะเหนื่อยจะเหนื่อย งั้นพวกเราก็ต้องช่วยคุณแม่ให้เหนื่อยน้อยลงนะคะ ด้วยการช่วยงานบ้านคุณแม่ได้ไหมคะ
ครับ
เด็กๆทุกคนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ให้เหนื่อยน้อยลงได้ ด้วยการช่วยกันทำงานบ้านนะคะ
เอาละค่ะภารกิจของนักเรียนในวันนี้คือการอาสาช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนั่นเองค่ะ เตรียมใบงานหน้าหนึ่งขึ้นมาเลย ให้นักเรียนอาสาช่วยงานพ่อแม่และจดบันทึกว่านักเรียนทำอะไรใน1สัปดาห์ ไปดูตัวอย่างการเขียนกันค่ะ กวาดบ้าน ทำความสะอาด รดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ถูบ้าน กรอกน้ำ จัดโต๊ะอาหาร ล้างจาน ซักผ้า และยังมีงานอื่นๆอีกมากมายที่นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ เป็นเด็กดีช่วยกันทำงานทุกๆวันนะคะเด็กๆ ถ่ายรูปหรือวิดีโอขณะทำงานส่งมาให้คุณครูชื่นชมบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ